สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสุดยอดธุรกิจไทยค่ะสำหรับในวันนี้นะคะที่ฉันสนใจเป็นอย่างมากเนื่องจากว่าการทำธุรกิจอะไรขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวนี้เด็กวัยรุ่นเขาก็ทำกันได้ เด็กวัยรุ่นที่เป็นคนยุคใหม่ที่มีมุมมองธุรกิจแบบใหม่แล้วก็มีลู่ทางธุรกิจและไม่ธรรมดาด้วยนะคะเขาได้รางวัลมาเยอะแยะมากมายเขาทำธุรกิจอะไรนะคะถึงประสบความสำเร็จวันนี้เรามาพูดคุยกับคุณโสรยาไทยทองหลางนะคะและคุณราชันชลคารค่ะเจ้าของแบรนด์ Berry Pearl ค่ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ต้องถามก่อนเลยที่มาของธุรกิจเป็นยังไงมายังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วเริ่มต้นมาจากสินค้าตัวหนึ่งคือครีมโสม เริ่มต้นมาจากที่คือน้ำมาใช้เองค่ะแล้วทีนี้มันค่อนข้างเห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจนมันดีขึ้นผิวดีขึ้นแล้วก็มีคนสนใจมากขึ้นจาก1คนกลายเป็น5คน10คนที่เข้ามาถามเราเราก็เลยใช้ตรงนี้ต่อยอดจากที่เราเป็นผู้ใช้กลายมาเป็นเจ้าของแบรนด์ในวันนี้แล้วก็จริงๆแล้ว แรงผลักดันมาจากตัวสินค้าเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นภายใต้แบรนด์ Berry Pearl เนี่ยมีสินค้าอะไรบ้างคะ
มีทั้งหมด 4 ชนิดครับ
ค่ะ
ตัวแรกเลยเป็นครีมโสม
ค่ะ
เป็นปรับสภาพผิวกาย ตัวที่ 2 เป็นกันแดด นอกจากเป็นครีมกันแดดแล้วยังเป็นรองพื้นในตัว
ค่ะ
ส่วนตัวที่ 3 เป็นสบู่มังคุดครับ อันนี้ใช้สำหรับผิวหน้า ตัวที่ 4 เป็นสบู่โสม
ค่ะ
สำหรับผิวกายผลัดเซลล์ผิวอย่างดี
ทีนี้ต้องถามแล้วค่ะว่าก่อนที่ใครจะกล้าตัดสินใจซื้อที่จะใช้เนี่ยนะคะสารสกัดสำคัญในนี้มีอะไรบ้าง
วันนี้จะขอยกตัวอย่าง2ตัวหลักๆก่อนนะคะก็เรื่องของครีมโสมสารสกัดสำคัญก็คือรากโสมหรือที่เขาเรียกว่า เป็นสารสกัดหลักเลยมีส่วนช่วยในการปรับสภาพเซลล์ผิว ที่เสื่อมแล้วเป็นการผลัดเซลล์ผิวใหม่เผยผิวให้เนียนกระจ่างใสแล้วส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสารสกัดจากเปลือกมังคุดค่ะจริงๆแล้วผลการวิจัยออกมาว่าเปลือกมังคุดอะค่ะสามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุก่อให้เกิดสิวแล้วก็ยังช่วยต่อต้านพวกสิวอักเสบอย่างนี้ได้ดีเราก็เลยเอามาทำเป็นสารสกัดเป็นสบู่ล้างหน้าของเราค่ะ
แล้วมองการตลาดไว้ยังไงวางการตลาดกันยังไง
ก็จริงๆแล้วกลยุทธ์ทางการตลาดที่เราดูไว้นะคะก็คือในเรื่องของ product ก่อนเป็นอันดับแรกเนาะถ้าเราทำสินค้าออกมาคุณภาพดีน้ำเชื่อว่าสินค้ามันจะขายตัวมันเองได้ค่ะคุณบุ๋มแล้วก็กลยุทธ์การตลาดอย่างที่2ที่เรามองเนาะน้ำก็จะวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายของทางออนไลน์ค่ะวิเคราะห์จากพฤติกรรมของลูกค้าออนไลน์เป็นหลักคือการตลาดพวกนี้จะต้องเปลี่ยนตลอดปีที่แล้วการตลาดยังไงปีนี้มันก็ไม่เหมือนเดิมละมันต้องเปลี่ยนไปตามพฤติกรรมของลูกค้าค่ะ
เราต้องเปลี่ยนปรับไปเรื่อยๆ
ถ้าอย่างนั้นคุณวางขายอะไรยังไงที่ไหนบ้างคะ
ก็ช่องทางการจัดจำหน่ายของเราก็จะมีFacebook เป็นหลักนะคะแล้วก็มีเพจมี IG มี LINE ค่ะแล้วก็ช่องทางการจัดจำหน่ายของเราจะ ผ่านทางตัวแทนจำหน่ายเท่านั้น
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดใครที่สนใจบอกเฮ้ยสินค้าดูน่าสนใจเขาสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ไหนคะ
ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่Facebook โสระยาไทยทองหลางนะคะส่วนทางเพจนะคะเพจชื่อว่า Berry Pearl CEO ค่ะ เบอร์โทรนะคะ 0908897922 ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ID Line นะคะ nam_namzie ค่ะ
บอกเคล็ดลับการดูแลผิวสักนิดหนึ่ง
จริงๆแล้วเคล็ดลับการดูแลผิวก็คือนอกจากจะมีพวกเวชภัณฑ์เครื่องสำอางแล้วก็ครีมต่างๆแล้ว จริงๆต้องเน้นไปที่การดื่มน้ำเนาะ
อืมใช่พักผ่อน
เป็นหลักพักผ่อนให้เพียงพอนอนให้ครบวันละ8ชั่วโมงจริงๆแล้วตัวน้ำเองก็นอนน้อยมากแต่ก็อาศัยพวก
อืม อืม
ผลิตภัณฑ์พวกนี้แหละช่วยในการดูแลแต่จริงๆแล้วเราต้องเริ่มมาจากภายในร่างกายเราต้องพร้อมก่อนค่ะ
นะคะเห็นบอกว่ามีของมาแจกเป็นอะไรเอ่ย
เราจะแจกเป็นเซตเลยค่ะที่อยู่ตรงข้างหน้านี้
แจกทั้งหมดอย่างนี้เป็นกล่องนี้เลย
ให้เป็นกล่องเลยค่ะ
กี่รางวัลคะ
ให้ไป10รางวัลแล้วกันค่ะเนาะ
10รางวัล
10รางวัลนะคะ
รางวัลละหนึ่งเซต
รางวัลละ1เซตค่ะ
โอ้โหใจดีขนาดนี้นะคะคำถามคือ
สารสกัดที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้มีอะไรบ้างแล้วก็มีกี่ชนิดเนาะมีกี่ชนิดแล้วก็อะไรบ้างค่ะ
มีกี่ชนิด ใช่ มีกี่ชนิด
มีกี่ชนิดมีอะไรบ้างที่ใช้เป็นหลักๆของทาง Berry Pearl เขาเนี่ยนะคะยังไงก็ตอบกันเข้ามานะคะตามหมายเลขโทรศัพท์
0908897922 ค่ะ
นะคะเป็นเด็กวัยรุ่นมากเลยพูดเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ท้ายสุดนี้อยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมบ้างเชิญเลยค่ะ
ก็ฝากแบรนด์ Berry Pearl น้องใหม่ด้วยนะคะจะเรียกว่าน้องใหม่ก็ไม่ใช่แบรนด์เราอยู่มาประมาณ3ปีกรกฎาคมนี้เข้าสู่ปีที่4แล้วค่ะก็เปิดรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะเข้ามาอยู่ในครอบครัวเราเราจะรู้ว่าครอบครัวเราดูแลกันแบบไหนนะคะ
เอาละค่ะยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับหนุ่มสาวคนเก่งของเราทั้งสองท่านนะคะคุณโสรยาไทยทองหลางค่ะและคุณราชันชลคารนะคะเจ้าของแบรนด์ Berry Pearl ขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละค่ะแล้วหมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับรายการสุดยอดธุรกิจไทยนะคะแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ที่นี่เวลาเดิมวันนี้เราทั้ง3คนต้องขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ